สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย จัดงานฉลองชัยให้กับทีมนักกีฬาโอลิมปิก 2016 เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา ณ โรงแรม Golden Tulip พระราม 9 นำโดยเจ๊บุตรบุษบายอดบางเตย นายกสมาคมที่สร้างผลงานแบบทะลุเป้า โดยผลงานจากจอมพลังทีมชาติไทย ชุดโอลิมปิก 2016 ริโอเกม ที่นครริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ได้มา 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินกับอีก 1 เหรียญทองแดง โดยมีเสยอด พลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย ร่วมแสดงความยินดีกันแบบชื่นมื่น โดยทีมนักกีฬาคว้าเหรียญกลับมาแบบทะลุเป้า บรรดาสปอนเซอร์และผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ต่างร่วมแสดงความยินดีและมอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬา ภายในงานยังได้มีเหล่าดารานักแสดงมาร่วมร้องเพลง และพบปะพูดคุยกับนักกีฬาอย่างเป็นกันเองค่ะ